ป่าตรงนี้ร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสียงนก ฟังเสียงนกจะได้ยินเป็นเสียงธรรมชาติเลย อ่า แม่หาได้ยากเนื้อที่อย่างนี้ในประเทศไทย อาจจะหลงเหลืออยู่น้อยมากเลยซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนได้เห็นแล้วควรจะรักษาสิ่งธรรมชาตินี้ไว้ ทำให้ร่างกาย ร่มเย็นถ้าได้เข้ามาในป่านี้แล้วและจิตใจด้วย อ่าสำคัญก็คือจิตใจนั่นแหละได้เข้ามาอยู่แล้วนี่ทำให้ ร่มรื่น ทำเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติไม่ว่าแต่พระสงฆ์องค์พระเจ้าญาติโยมก็ได้เข้ามาอยู่แล้วก็สามารถที่จะ มาปฏิบัติทำจิตใจให้สงบร่มเย็นเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะปีนี้เป็น อ่าเป็นการฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพุทธเจ้า อ่ามีความคิดอันแรงกล้าที่จะอนุรักษ์ป่าธรรมชาติดอนกอยตรงนี้เป็น ที่ระลึก ให้ลูกหลานเหลนหลนภายหน้าได้มาเห็นได้มาดู อนาคตข้างหน้าก็จะเอา มีสัตว์นานาชนิดนก กระรอกกระแตลิง หลายๆอย่างที่เป็นสิ่งธรรมชาติต่อแตนอะไรก็แล้วแต่ ยอมรับว่า หลายปีที่หลวงตาเองอาตมาเองได้ เดินธุดงค์ไปหลายๆที่ ได้มาเห็นป่าธรรมชาติ หลายๆที่ แต่ที่นี่เป็นที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่ง หลายๆอย่าง จะไปพูดถึงด้าน ที่เป็นสัปปายะสำหรับพระภิกษุสงฆ์ได้มาปรากฏ ปฏิบัติธรรม นำจิตใจให้สงบร่มเย็นก็เหมาะสมมากที่ตรงนี้ เหมาะสมที่สุดเลย ถ้าจะไป อนาคตข้างหน้า มีโอกาสก็จะเรียนเชิญ ทายกทายิกาญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้มาชมได้มาดูคือที่พูดเนี่ยคือหลังจากปรับปรุงตรงนี้ให้มัน เป็นดูดีไปแล้วจะให้ เชิญญาติโยมเนี่ยมาดู ธรรมชาติตรงนี้ถนนล้อมรอบ เป็นถนนล้อมรอบอันนี้เรามาอยู่ข้างในนี้จะนึกภาพไม่ออก ต้นไม้ประมาณพันกว่าต้นต้นยางนี่ อ่าประมาณประมาณกอดอุ้ม หุ้มกอดหุ้มเท่ากับติกน้ำเท่าตัวคนนี่ อ่าตอนนี้อาตมาเองหลวงตาเนี่ยได้เอาผ้าสีเหลืองไปคลุมไปมัดตามต้นต่างๆไว้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยเฉพาะไปตัดเครือ ไม่ให้เครือมันคุมถ้าคุมเครือมันคุมต้นไม้แล้วมันจะตาย อันนี้สำคัญมากถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันจะไปคุม เออสิ่งหนึ่งที่จะกล่าวถึงบักเลียนฟ้าบักเลียนไม้ภาษาลาวบ้านเฮาเรียกบักบักเลียนไม้ หลายแท้ๆทำไมถึงจะรักษาได้ ต้องเอาไม้สาว ผูกก็เคี่ยวไว้เวลาเขาจะจะกินเนี่ยเขาจะเกาะเอาแต่หน่วยมันที่ผ่านมาเนี่ย ไปฟันเอาทั้งต้นล้มลงมาเสร็จแล้วก็ เอาเฉพาะหน่วยมันลูกมันผลมันแค่อันสองอันแล้วก็ต้นมันตายไปทั้งต้น อันนี้คือเสียหายมาก ไม่เอาแบบนั้นอนาคตไม่ให้มีเด็ดขาดจะเอาไม้สาวไม้แสนี่เป็นไม้เรียวมัดด้วยเคียววางไม่เป็นจุดๆเขียนไปเลยหลวงตาชอบเขียนไปแล้ว เขียนไปเลยว่าไม้สาวไม้แส้ไม้เรียวสำหรับเกาะบักเล่นฟ้าก็ว่าไปอันนี้คือจุดประสงค์ไม่ให้ตัดต้นไม้โดยเด็ดขาด จะกล่าวถึงธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ แหล่งเห็ดเห็ดปวกหรือเห็ดโคนเนี่ยโอ้โหมากจริงๆในพื้นที่บริเวณนี้ เห็ดปวกเห็ดโคนเนี่ยได้หาบออกไปเลย ชาวบ้านได้หาบออกไปเลยเพราะว่ามันเป็นเตอไปเลยได้โอ้ยได้ฟอดอ้อมกว่าจะเก็บเนี่ยชาวบ้านได้ฟอดอ้อมเอากว่าจะได้เก็บออกไปใช้ได้ อันนี้คือเห็ดแต่หน่อไม้ไม่ต้องพูดถึงหน่อไม้เดี๋ยวเอาใส่รถปิกอัพออกไปเลยหน่อไม้นี่ หน่อไม้ธรรมชาตินี่นาหน่อไม้นี่ไม่ว่าแต่ชาวบ้านดอนสมอ ทั้งอำเภอศรีสงครามเลยก็ว่าได้มาเอามาเอาสิ่งธรรมชาติไปกินบริเวณดอนกอยแห่งนี้ อันนี้คือ เล่าความเป็นมาคร่าวๆให้รับทราบเจริญพร